อยู่แค่สองหางโอ้สามหางเท่านั้น
ครับ ครับ
เน้นน่ะคือสามหาง
โอ
อืม้
เน้นน่ะสามหางที่เพิ่นเมื่อวานนี้ไปหาหลวงพ่อเพิ่น
อืม
หลวงพ่อเพิ่นว่าที่ตัดสินให้คักๆคือเสาร์วันที่สามสิบเอ็ด
โอ
อืม้
เพิ่นจีแยกบนแยกล่างให้ก็บริวาร
อืม
ครับผมอืม
ครับผม
แต่เดี๋ยวนี้
อืม
เลขเข้ามาแล้วทั้งทั้งบนทั้งล่างเข้ามาแล้ว
โอ้
อืม
เพิ่นบอกว่าเขาแล้วทั้งบนทั้งล่าง
แม่นเข้าแล้วเลขน่ะทั้งบนทั้งล่างเพิ่นบอกเด้อันนี้แล้วบัดนี้ปู่นี่ฝันดีมาตลอดอยู่
ครับ
ครับผม
อืม
เมื่อคืนหลังจากเขาเฮ็ดพิธี
อืม
เทพพระราหูเนาะ
ครับ
ไหว้องค์พระราหูเมื่อรุ่นมาก็ไปฝันเมื่อคืนมาเมื่อคืนคืนน่ะมาฝัน
ครับผม
ฝันว่าไปบิณฑบาต
อืม
มันเป็นไปได้ไงไปบิณฑบาตอ้อมบ้านมีผู้เดียวใส่บาตรให้นะ
โอ้
อืม
บ้านน่ะเอาบ้านในบ้านนี่นะ
อืม
อืม
ว่ามันสิบ่ว่ามันสิบ่มีผู้ใส่บาตรย่างมาในฝันย่างไป
ครับอืม
อืม
ย่างไปกลางบ้านแล้ว
อืม
อืม
จนไปฮอดกลางบ้านพันเรามีผู้ได้ใส่บาตร
อืม
ไปฮอดบัดสิออกบ้านจ้ะเหลืออยู่ประมาณ
อืม
ห้าร้อยเมตรบ่ถึง
อืม
ประมาณร้อยกว่าเมตร
ครับ
สิฮอดมองขึ้นรถกลับวัด
อืม
ครับ
อืม
มีโยมผู้หนึ่งมาใส่บาตร
อื
อืม
ม
โยมผู้เฒ่า
ครับผม
โยมผู้หญิง
อืม
แม่ยายผู้หญิง
ครับ
ย่างมาหลัดใส่บาตรให้
อืม
ใส่บาตรแล้วหลดโอ้เราก็ใส่สุดขาวดิ
ครับ
โอ้
สุดขาว
โอ้แต่ง
ผ้า ผ้าถุงนี่เสื้อขาว
อืม
ผ้าถุงสีสีออกออกแดงแสบๆผ้าถุงลายขีดลายมี
อืม
โอ้ผาสินมี
อืม
อ่าแต่ว่า
มาใส่บาตรอะไรใส่บาตรให้
ครับผม
คนผู้เดียวนี่ล่ะใส่บาตรเข้าบ่เราบ่ใส่หน่อยๆนี่เขา
อืม
กำเต็มมือหมดเข้า
ครับ
อื
เข้าเหนียวหนึ่งสูง
ม
ครับ
จกในกองนี่
อืม
กำเต็มมือใส่บาตรวางลงไปบ่แม่นโยนใส่เด้
อืม
ครับ
อืม
วางเอามือเฮาลงไป
อืม
ลงไปในบาตรวางปุ๊บวางเข่าแล้วเอากับข้าวใส่
ครับ
อืม
ใส่น่ะมันกับข้าวนั่นปิ้งคำว่ามันปิ้งเนื้อกับปิ้งไก่
อืม
อืม
ตอนทอฝ่ามือนี่ล่ะ
ครับ
โอ
พอฝ่ามือเนี่ย
้ ตอนไงเลย
อ่าตอนนี้ทอฝ่ามือใส่กลับให้มีผู้เดียวมันก็
อ
โอ้
ใส่
ืม
แต่ว่าในในเพิ่นใส่บาตรผู้เดียวนี่เปิดฝาออกเนี่ยหันได้มีผู้ใส่บาตรมีเข้าแล้วเด้
โอ
โอ้เขาเต็มบาทแล้ว
้
เกือบเต็มบาตร
โอ
บ่ถึงกับเต็ม
้
ครับ
ก็อยู่ประมาณครึ่งนี่ล่ะ
อืม
ครับผม
ครึ่งบาตร
อืม
เข้า
จากมาแต่ไส
จักมาได้ใส่เปิดออกเนาะคือหันได้มีผู้ใส่บาตรคือมีเข้าแล้วหั่นนะ
อื
เข้าสุกเรียบร้อยหนึ่ง
ม
ครับ
คุกแต่ว่ามันเรามีผู้ใดใส่เราน่ะใส่ผู้เดียวเหมือนเหมือนในฝันน่ะ
ครับผม อืม
อืม
ที่ไปบิณฑบาต
ครับ
เราก็ใส่เข้าใส่กลับให้
อืม
ก็เลยว่า อืมที่เขา ที่ที่กำหนดเลขไว้นี่
อ๋อ
มันแม่นแล้ว
โอ้เข่าแล้ว
เข้าแล้วเข้าคัก
ครับ
อืม
อืม
ในบ้านก็มีเข่าเพิ่นก็ใส่เข่าใส่กลับให้อย่างดี
อืม
อืม
ครับผม
อ่าเขาไปบิณฑบาตแม่นบ่
ครับ
อืม
คันมันบ่ได้เส้นหมายถึงว่าไม่ต้องคิดเลยนะแม่นบ่ล่ะ
เออครับผม
อื
บ่ต้องคิดเลย
ม
อันนี้มันของเก่าก็มีอยู่แล้ว
ว่าเฮา ของเก่าเขาบ่มีผู้ใส่ต้องมีเข่าแหม
ครับผมอืม
อืม
ในบ้านน่ะมีเข่า
อืม
ครับผม
มีเข่าได้มาได้จังได
เออ
อืม
เพิ่นใส่เข้าไปเพิ่มเข้าไปใส่หลายเด้อบัดนี้บ่แม่นใส่น้อยๆคือ
ครับ
อืม
ปกตินะ
ครับ
กำจนเหลียมือ
อื
อืม
รีบเข้าใหญ่ๆเพิ่นโง่ยขึ้นมา
ม
ครับ
ใส่บาตรให้
อืม
อืม
มันก็แม่นก็แม่นอ่าแม่นแล้วล่ะเลขน่ะมันมันมันอยู่แล้วล่ะ
ครับ ครับปูก็เลยมั่นใจ
อืม
มันใจเลยศูนย์ห้านี่มันใจเลยศูนย์สี่ศูนย์ห้า
เลย โอ้ ครับ
อืม
สี่ศูนย์ห้า
อืมสามตัวนี้ก็สี่ศูนย์ห้า
สามตัวสี่ศูนย์ห้า
ครับผม
อืม
ห้าศูนย์สี่กลับมาเท่านี้
อืม ครับผม
อืม
อืม
เดี๋ยวกตีไปโตที่ที่หนึ่งสี่ที่ที่เพิ่นเขียนตัวใหญ่เห็น
ครับ
ครับ
ก็บ่ให้อย่าอย่าทิ่มเด้
อืม
อืม
อย่าทิ่มเด้
ครับผม
คันทิ่มไปหามันแม่น
เออ
คิดเน้นๆให้สามหางเดี๋ยวนี้นะ
ครับผมอืม
อ่ะ
เน้นคือศูนย์ห้าเน้นเน้นที่สุดคือศูนย์ห้า
โอ
อื้ ม
ตัวที่สุดเลยคือศูนย์ห้า
ตัวที่ตัวร้องก็คือศูนย์สี่
ครับ
ครับ
อืม
โอ้หนึ่งสี่ศูนย์
ครับ
อ่า
สี่
ครับผม
หนึ่งสี่กับศูนย์สี่นี่ต้อง
เอ่อหนึ่งสี่นี่สี่เป็นลางบ่ครับ
ว่ามันลาง
อืม
ลางบ่ลางเอาบัดนี้เมื่อคืนวานนี่มาฝันว่าได้โดดน้ำนี่หมายถึง
อืม
เมื่อคืนวานนี่ฝันว่าโดดน้ำ
ครับ
อืม
เพิ่นมาย่ำบ่บ่คือบ่ย่ำคือแต่ก่อนบ่ย่ำแบบให้เห็นเลข
อืม
อืม
ย่ำปริศนาธรรมมันอันไปอย่างโบไปไปเล่นไปเที่ยวนี่ล่ะ
อืม
ในฝันน่ะเมื่อคืนวานนี่
ครับผม
คืนมื้อนี้วันที่เท่าไหร่
อืม
ยี่สิบเจ็ด
วันนี้ยี่สิบเจ็ดครับผม
คืนวันที่ยี่สิบห้า
อ
อืมื
ม
คืนยี่สิบห้าฝันว่าไปไปเที่ยวไปเล่นนี่แหละไปเห็นโยมผู้หญิงเล่นน้ำอยู่
ครับผม
แล้วมันผู้ใดโยมผู้หญิงก็ได้
อืม
ก็เลยบอกกันเจ้าว่าขึ้นขึ้นขึ้นอย่าไปเล่นอยู่ผู้เดียวมันบ่ย่านว่าอยู่ผู้เดียวบ่ย่านว่าถามขึ้นมาแม่
อืม
บ่ขึ้นดอกลงมาเล่นน้ำกันโลดว่าซั่น
โอ้โต
ปูกระโดดตื้มลงไปโลด
เออ
โดดน้ำไป
อืม
ต้องบ่อยู่ใกล้กันเด้
ครับ
อยู่ห่างกันเป็นวาพุ่นล่ะ
อื
โดดลงไป
ม
ว่าโดดน้ำแล้วก็ย่างเบิ่งน้ำก็นะมันลึกปานใดนะ
เออ
ครับผม
ย่างลงไปเลยย่างลงไปลงไปฮอดพื้นดินน่ะไปติดแหนติดพืชอยู่ทางใต้น้ำอ่ะ
โอ
สิขึ้นก็บ่ได้บ่เนี่ย
้
โอ
โอ้โห
้
ขาไปคล้องสิขึ้นก็บ่ได้
น่า
หายใจก็ลำบากบ่ได้ฝันนะ
อื
อืม
ม
ที่แท้มันตันดังนี่
น่า
เออ
คัดจมูกนะ
โอ้
หายใจบ่ได้มันหลับไปน้อยเดียวนะเลยฝัน
เออ
ครับ
ฝันบืนสิเห็นสิเห็นฟ้าแล้วเด้
เออ
อืม
ก็บ่เห็นมันตกใจเนาะ
ครับ
อืม
ลงไปต่ำเติบเดี๋ยวต่ำจนฮอดพื้นน้ำลึกลง
เออมุดน้ำลงไป
อืม
มุดน้ำลงไปเลยสำรวจเบิ่งว่าน้ำมันลึกปานใด
เลย ครับ
ลึกลงไป บัดนี้ขึ้นน้ำบ่ได้เด้ในฝันหูเมียก่อน
อืม
ครับมันใหญ่ขาด
มันหายใจบ่อิ่ม
น่ะ
หายใจบ่ได้
ครับผมเออ
ก็เลยโอ้บ่แม่นเพิ่นเอาหนึ่งสี่มาย้ำว่าซั่นผู้หญิงเนี่ยเป็นสี่เด้
ครับผม
ครับผม
น้ำเป็นหนึ่งเด้
แมนแมนแมน
อ
เพิ่นเฮ็ดื
ครับ
ม
ให้เห็นแล้วหั่นตัวที่ว่าปริศนาธรรมเพิ่นน่ะ
อ๋
ครับผม
อันปูนี่โดดน้ำลงไปหมายถึงไปย่างลึกๆมันลงใต้เด้
อครับผม อื
เออลงล้างเลย
ม
ลงร่าง
เออ
อืม
เออใต้ขี้ดินเลย
แม่นตีตีลงล่างเลยเลขหนึ่งสี่ตีลงล่าง
ครับผมอืม เพราะว่าเพิ่นกระย่ำให้คักเนาะ
แม่นย่ำไหมครับ
โดดลงน้ำจุ้มเลยไปที
โดดลงน้ำเฮ้ยบ่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงเด้บ่ในฝันบ่ได้ยุ่งเกี่ยวมีแต่ว่าเอิ้นเพิ่นขึ้นเพิ่นบ่ขึ้น
ครับ
เพิ่นซ้ำเอิ้นปูลงไปเล่นน้ำน้ำอีกบ่ล่ะ
เออ
เล่นแล้วบ่พอโดดตื้มยังมุดลงไป
โอ้
ฮอดพื้น
ครับ
น้ำบ่มันตื้นๆเด้
อืมก็ซ้ำว่าเพิ่นมาย่ำให้เลย
บรรยำทั้งปริศนาเพราะว่าก่อนที่ฝันนี่ หลังก่อนที่ฝันนี่ไปยกขันคอเพิ่นแล้วเด้
โอ้อยู่ข้างหน้าอันบ่ปู่
เอออยู่อยู่ปูกันประตูโขงนี่
โอ้เอาเห็นขันอันหนึง
เพิ่นว่าให้ ให้ไปยกขันก่อน
อืม
จังสิมา เพิ่นเอิ้นหยังก็
อันนี้มีดฟัน
มามานิมิตให้
เออครับผม
จังก่อนสิมาย้ำให้นะ
ครับผมอืม
ก็เลยไปยกขัน
อืม
มือ หลังวันพระ
ครับ
หลังวันพระมือคำหนึ่งของเขาเฮ็ดพิธี
ครับผมครับ
แต่เราไปยกขันมาแล้วก็คืนกับมาฝันเลยเด้
อืม
ฝันว่าไปบิณฑบาต
ครับผม
แล้วก็ฝันว่าตกน้ำนะคืนเดียวกันเด้
โอ้
โดดน้ำนะมันคืนเดียวกันเด้
ครับ ครับ ปู่ก็เลยว่าหนึ่งสี่นี่มันต้องอยู่ล่างล่ะ
ลุงซีโยลางอันอันใส่บิณฑบาตเพิ่นยื่นใส่
ครับผม
มือนี่ห้า
ครับ
กำหมุนหมุน
เออ
ใส่บาทหมุนหมุน
เออใส่บาตรวนๆ
เออ
ครับผม
บาทมันหมุน
ผู้หญิงเป็นผู้ใส่อีก
ผู้หญิงเป็นผู้ใส่
โอ
มือ้ห้านิ้ว
ครับ
ผู้หญิงเป็นสี่
ครับ
บาท ก็เป็นศูนย์
ครับ
อืม
ใช่ไหมล่ะบ้านวงกลมมึงครึ่งอยู่แล้วนะเพิ่นยัดใส่ลงไม่หั่นมือห้านิ้วนะ
ครับ ครับผม ครับผม
โยงไปหั่นเป็นห้ากับศูนย์แล้วหั่น
ครับผม
สี่ศูนย์ห้าเลยตีไปสิเลย
โอ้อืม
แล้วบัดนี้มาต่อมาก่อนที่แกล้งนี่มาฝันว่าโดดน้ำนี่ล่ะเพิ่นมาย่ำให้ทั้งสองตัวแล้ว
ครับ เออ ครับผม
ยังอยู่แต่เดิมอยู่
เออยังอยู่เหมือนเดิม
ยังอยู่เหมือนเดิม
แต่ว่า
แต่ว่าให้เน้นศูนย์ห้ากับหนึ่งสี่
สองตัวนี่ศูนย์หากับหนึ่งสี่
อืมสองตัวศูนย์ห้ากับหนึ่งสี่
อ้าวครับติดซีครับผม ย่ำปูย่ำอะไรได้ครับเด้อ ครับเนาะศูนย์ห้ากับหนึ่งสี่สามตัวก็มีสี่ศูนย์ห้า
เมื่อวานนี้หลวงพ่อเพิ่นบอก
ห้าศูนย์สี่กาแฟไปมากครับพี่ครับ
ไปหาเพิ่นเพิ่นบอกว่า
ครับผม
วันที่สามสิบเอ็ดตอนเช้า
อ้าว
ที่สรุปบนล่างให้
โอ
โอ้้
ครับผม
บ่แม่นสรุปว่าสิเอาตัวใดเด้
อ
ครับผม
เดี๋ยวนี้น่ะเข้าแล้ว
ืม
โอ้เลขเขาแล้วเรียบร้อยแล้ว
เลขน่ะเข้าแล้วขาถึงสองแล้วบนถึงล่างแล้ว
ครับผม
เพิ่นวางสิเด้
อืม
ครับ
เข้าทั้งสองแล้วแต่ว่าสิแยกตำแหน่งให้ว่าสิอยู่ตำแหน่งบนหรือตำแหน่ง
ผมเอฟ ซี ครับผม
เออ
ล่างหรือตัวใด
ครับผมตัวไหนวะเตี้ย
อ่าวันที่สามเอ็ดตอนเช้า
อืม
คันเขาสิแยกซี่แล้วต้อง
อ่ะเฮงเฮงปังปังครับ
ครับ
ต้องต้องรอแบบนั้น
อืมครับผม
คันบ่แยกว่าสิอัดทั้งบนทั้งล่างกันไว้ที่น่ะ
คือเริ่มเอาตัวเดียวนี่เลย
เอาแต่พี่เลย
อื
ครับผม
เอาได้เลย
ม
อืม
ศูนย์สี่ศูนย์ห้าหนึ่งสี่
ครับ หนึ่งสี่ตัวเดียวโดดโดดเลย
อืม
อ่าศูนย์สี่ศูนย์ห้านี่ยังยังกลับไปกลับมาเนาะปูเนาะ
ยังกลับไปกลับมาอยู่เพราะว่า
เพราะว่ามันอยู่ในสามตัว
มัน แมน
อ่ะ
มันอยู่ในสามตัว